สวัสดีค่ะพี่จัดค่ะมีอะไรดีๆมาบอกอีกแล้วมีเคล็ดลับหุ่นสวยผิวใสมาบอกค่ะพี่จัดกินอะไรใช้อะไรทำไมช่วงนี้หุ่นดีผิวใสวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะคะก็ดื่มผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะมาร่วม2เดือนละผลิตภัณฑ์แม่มดไฟเบอร์ของแม่มดออนไลน์นั่นเองนะคะตัวนี้เป็นไฟเบอร์แบบพรีไบโอติกค่ะ ที่มีสารสกัดจากเบอร์รี่ถึง5สายพันธุ์ในหนึ่งซองคุณเหมือนจะได้ทานผักร่วมกับผลมไม้5กิโลกรัมต่อซองเลยนะคะก็จะทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นผิวพรรณดีขึ้นเพราะว่าเป็นสารสกัดที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกายนะคะแล้วก็เป็นพรีไบโอติก ที่ไปเสริมสร้างจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราให้แข็งแรงเกิดการชัดล้างของลำไส้ดีขึ้นอ่าลำไส้เราสะอาดขึ้นผิวพรรณเราก็สวยใสยขึ้นนี่แหละคะ่ะเคล็ดลับดีๆที่พี่จัดทานมาถึง2เดือนแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีๆแล้วก็ยังทานต่ออยู่นะคะถ้าใครมีปัญหาท้องอืดพงุงป่องผิวไม่ใสนะคะขับถ่ายยากแล้วก็ปัญหาหลักๆเลยคือลิสสีดวงทวารคะ่ะ คุณให้ไฟเบอร์ของแม่มดไปช่วยคุณได้นะคะเพราะพี่จัดทานแล้วดื่มแล้วเห็นผลชัดจรินนะคะก็ฝากด้วยนะคะถ้าใครมีปัญหาเหมือนพี่จัดก็เอาไปใช้ได้นะคะเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไม่ห่วงค่ะ